ลูกค้าจ๋าลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ เราจัดโปรจัดโปรหนักมาก จัดโปรที่สุดในรอบปีนะคะ ปกตินะคะหนึ่งถุงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท วันนี้สองถุงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นฟังไม่ผิดค่ะลูกค้าได้หนึ่งกิโลเต็มๆเลย ด่วนมากๆเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าโปรนี้ตั้งใจที่จะให้อยู่หนึ่งอาทิตย์ แต่ตอนนี้น่าจะไม่ถึงยังไงก็ไม่ถึงเด็ดขาดเลยค่ะ ลูกค้าของใกล้หมดจริง ๆ ของใกล้หมดจริง ๆ บอกเลย มีสองรสชาตินะคะ ลูกค้าจ๋ามีดองสี่รสนะคะ มีเปรี้ยวหวานมันเค็มกลมกล่อมสุดๆแต่ว่าแช่อิ่มจะมีความหวานหวานมากกว่าดองสี่รสจะกินเพลินมากๆอาจจะเอาถุงไหนก็ได้ จะเอาอย่างละถุงก็ได้ หรือจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้สองถุงอย่างนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกได้เลย ลูกค้าจ๋าถ้าลูกค้าได้รับของแล้วนะ เอาเข้าตู้เย็นช่องธรรมดานะจ๊ะลูกค้าจ๋าห้ามโดนแดดห้ามอยู่ในอุณหภูมิร้อนเกินไปนะคะ ถุงมันจะบวม ถ้าถุงบวมห้ามทานนะคะ ลูกค้าจ๋ามันจะทำให้ปวดท้อง คุณภาพเลยร้านชฎาภาไม่มีเม็ดไม่มีสั่ง ลูกค้าจ๋าถ้าเจอสองลูกนะ ลูกค้ารวมลูกให้แอดมินเลย ถ่ายซังสองลูกรวมในรูปเดียวแอดมินยินดีเคลมให้ทันที ตอนนี้ใครที่ดูอยู่อย่ารอช้าเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าทักแชทตอนนี้ได้เลย เอาโปรไปเลยสองถุงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสองถุงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้หนึ่งกิโลเต็มๆเลยจ้ะลูกค้าจ๋าลูกค้าจะเลือกรสชาติไหนก็ได้ จะเลือกรสชาติเดียวก็ได้ หรือจะเลือกทั้งสองรสชาติก็ได้ ของหมดคือหมดนะคะ ไม่เติมอีกแล้วทีมผลิตล็อกจำนวนไว้ให้แล้วนะคะ รีบเลยค่ะ ก่อนโปรนี้จะหายไป